แล้วก็อันนี้เป็นสี อ๋อ เป็นสีบราวน์ชา
นี่อย่าบอกนะครับว่าพี่น้ำผึ้งกำลังจะเปลี่ยนแว่นตาใหม่อีกแล้วฮะ
เปล่านี่ พี่เอาแว่นสายตาเนี่ยนะ มาเปลี่ยนเป็นเลนส์เปลี่ยนสีจ้ะ
โอ้โหจะเปลี่ยนสีเลนส์ให้มันดูเปรี้ยวขึ้นใช่ไหมครับ
ทำหน้าฉงนแบบนี้เนี่ยแสดงว่าไม่รู้คือพี่จะเปลี่ยนเป็นเลนส์เปลี่ยนสีจ้ะ เจอรี่รู้ไหมว่า ปกติแล้วดวงตาของเรานะต้องทำงานหนักทั้งวันเลยนะ เพราะต้องคอยปรับตัวจากสภาวะแสงที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ซึ่งเจ้าเลนส์เปลี่ยนสีหรือ photochromic เนี่ยจะเป็นเลนส์ที่สามารถปรับสีได้เองโดยอัตโนมัติจ้ะ เพื่อให้เหมาะสมกับในแต่ละสภาวะแสง โดยสามารถเปลี่ยนสีเลนส์จากความใสเมื่ออยู่ในอาคาร ไปสู่ความเข้มขึ้นเมื่อออกไปทำกิจกรรมภายนอก ทำให้เราสามารถใส่ได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืนจ้ะ
โอ้โหแบบนี้คนที่มีปัญหาเรื่องสายตาก็ไม่ต้องพกแว่นตาหลายอันละสิครับ
ใช่แล้วจ้ะ พกอันเดียวได้ทั้งแว่นสายตาแล้วก็แว่นกันแดดเลย
ดีแบบนี้สงสัยคงต้องขออนุญาตเลียนแบบแล้วล่ะครับ
ได้เลยจ้ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเลือกพร้อมๆกันเลยดีไหม
โหดีครับ
อืม นี่จะเอาสีอะไรดีอะ
เมื่อกี้ฝั่งนี้ดูน่าสนใจครับ
สีเทาใช่
ใช่ครับ
อ๋อ
อืมเวลาออกแดดจะเป็นอีกสีหนึ่งเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สนับสนุนรายการโดยห้างแว่นท็อปเจริญ